สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับมื้อนี้ผมก็อยู่คอกเล็กๆของพี่ตุ้ยเพิ่นครับผม เลี้ยงงัวก็เลี้ยงไปน้ำขายไปน้ำนะครับ สลับกับการทำไร่ทำนา แบบวิธีเกษตรบ้านเฮา อยู่นี่เพิ่นเลือกจะปลูกเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับหญ้าแพงโกล่า จะมาสอบถามรายละเอียดการปลูกนะครับปลูกแล้วดูแลจัดการจังได การเตรียมความพร้อมเรื่องการปลูกพื้นที่เพิ่นเตรียมแบบใดนะครับดูแลจัดการจังไดนะครับให้เพิ่นเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วข้อดีของหญ้าชนิดนี้นะครับเนาะ ไปสอบถามกับพี่ตุ้ยเพิ่นครับสวัสดีครับพี่ตุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็เลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
หน้าก็เฮ็ดไปน้ำเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ต่อไปสิพาพี่ไป เบิ่งแปลงหญ้าที่ปลูกไว้นะครับเนาะจะได้แนะนำพี่น้องเพื่อผู้สนใจอยากปลูกเลี้ยง
ครับผม ครับผม
สัตว์ได้หลายชนิดบ่พี่ตุ้ย สำหรับแพงโกลา
ก็ได้หลายครับ ให้เป็ดให้ไก่น้ำก็ได้ครับ
งัวควายได้เบิดนะครับเนาะ
ก็กล้วยได้หมดครับผม
แพะแกะได้เบิดครับผม
ครับผม
ตามครับพี่ตุ้ยด้านล่างครับผม รอบนี้มีงัวจักตัวครับไอ้
มีอยู่4ตัวครับ
สี่ตัวครับ
ผมตัวนี้ก็สิออกเดือนหน้า
ครับ ล่อคอดเนาะครับเนาะ นะครับแม่นี่ก็ล่อคอดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้สิได้ผลผลิตแล้ว
ครับ
นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับผม
นี่ก็ผสม ที่ผ่านรอบเมื่อนี้แหละครับรอบแรก
ครับผม โชคมันครับโชคมัน
ผม
พวกฟางพวกหยังก็เตรียมไว้แล้วครับพวกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตรงนี้เนาะพี่ ครับตามครับผมด้านล่างครับ
ไหม
เรื่อยๆครับโอ้ ไอ้ช่องคนเตือบอยู่ครับนี่ มานี่ครับผม เป็นหญ้าแพงโกลานะพี่น้องสิจะแนะนำมือนี่ครับ กำลังงามเลยกำลังพอดีเกี่ยวแล้วพี่เนาะ
ครับ
ครับประมาณพื้นที่เท่าไหร่ครับพี่ตุ้ย
ประมาณ งานหนึ่งครับ
หนึ่งงานเนาะครับเนาะครับ เอาเริ่มแรกๆเลยเนาะผู้สิปลูกเนาะพี่เนาะการเตรียม มองสิปลูกเขาอยู่เนาะพื้นที่นี่ของพี่ตุ้ยนี่เตรียมแบบไหนครับผม
ครับ ผมกระถมที่ขึ้นมาครับถมดินขึ้นมา
ครับ
ประมาณ50 ถึง 60 เซน
ครับ
ครับผมแล้วก็ เกตไล่ให้มันได้นาเรียบ
ครับ
เขาก็ ไถ แล้วเขาก็ปั้น
ครับ
บานี้พอดีกับไปเอาหญ้ามาซื้อหญ้ามาเขาก็มาหว่านแล้วเขาก็ปั้นไว้บาเขาก็สูบน้ำใส่นะครับ
ครับ ครับลักษณะที่เอาหญ้ามาปลูกเขาเอามาจังไดพี่ตุ้ยหยิบขึ้นมาพี่น้องเขาเบิ่งอยู่ครับ
นี่นะครับ นี่ครับ
เอามาแบบนี้เลยเนาะครับเนาะ
ครับผมเอามาจังสี่ซื้อมาจังสี่บาทเขาก็มาหว่าน
โอ้ครับผม
ไว้ หว่านใส่ในพื้นที่เขา
อืม
เตรียมปลูกนะครับหว่านไว้แล้วเขาก็เอารถไถมาปั่น
ครับ
ให้มันลงจักหน่อย
อืม
บาดเขาก็เอาน้ำใส่บาดนี้
ครับผม
พอปั่นแล้วเอาน้ำใส่ก็มันเริ่มสิโป่งสิหยังเขาก็คอยเอาปุ๋ยเอาหยังใส่อ้อยมันขึ้นน้ำนะครับ
ครับผม ฝุ่นมันจะสองอย่างเนาะ
ครับผม
ฝุ่นกับปุ๋ยสำหรับฝุ่นปุ๋ยคอกเขาใส่ฝุ่นหยังครับพี่
ก็ขี้งัวเฮานี่แหละครับ
สิงว่าในคอกเขาเนาะครับเนาะ
ครับผม
พวกปุ๋ยเคมีเลยพี่
ปุ๋ยเคมีก็เป็นพวกยูเรียนะครับ
ยูเรียนะครับเนาะ
ครับห้วยบางๆ
ห้วยบางๆ
ครับผมบ่ได้ห้วยหนา
ครับ ครับผม
เพราะว่าพวกนี้ถ้ามันถึงน้ำแน่ข้าวเดียวมันก็ขึ้นแล้วนะครับ
โอ้ครับผม
ก็ใช้เวลาอยู่แค่เพื่อตัดไปค่อยตัดไปที่ฟังทางนี้ก็ได้ประมาณ2 อาทิตย์มันก็ได้ตัดอีกแล้วนะครับ
โอ้ครับผมรอบแรกที่พี่เอามา ทอนพันธุ์มาปักดำลงเนาะเขาดูแล
ครับผม
รุ่นแรกเนาะ
ครับผม
เจียวแรกเขาเจียวเพิ่นจักมือครับผม
ก็ อยู่ประมาณเดือนนี่แหละครับ
1 เดือนเนาะครับเนาะ
แรกครับผม
หลังจากนั้นก็เขาจะให้เร็วบานเขาเพิ่มการดูแลจังไดเข้มข้นขึ้นบ่พี่
ก็ ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป
ครับ
ใส่ปุ๋ยคอกแล้วปุ๊บเขาก็เอาน้ำใส่
น้ำใส
ก็คือจังบ่อผมมีบ่อก็คือสูบน้ำ
ครับ
เพ่งให้มันอันนี้เลยนะครับ
นี่เป็นบ่อหนองของเขานะครับเนาะ
ครับ
สระของพี่เพิ่นก็จะใส่ปล่อยเข่าเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
เพิ่นจะเดินท่อขึ้นมานี่นะครับ สูบขึ้นมานี่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ปล่อยลงแปลงเลย
ครับ
ครับ แรกๆที่เขาปลูกนะครับเขาได้ ปล่อยน้ำเข้าทุกมือหรือบ่หรือเบิ่งเอาครับผมหรือ
ก็ปล่อยไว้มันเสียไว้สกาว่ามันเต็มห้องกับพ่อนะครับ
เต็มกับพ่อ
ครับผม
ครับ
ควายดินมันซุ่มๆไว้ครับ
เขาเอาเข่าเที่ยวนึงเนาะพี่เนาะ
ครับผม
สมมุติว่าใส่มือนี่ปั๊บเนาะครับ
ครับผม
ละอยู่ได้ หลายมือบ่สำหรับการให้น้ำ
ก็ ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ
2 อาทิตย์
ครับผม
จังได้มาสูบเขาอีกเที่ยวนึง
ครับผม
ครับ พวงมาถึงว่าเมื่อเพิ่นจะเริ่มเติบโตประมาณนี้อันนี้มันเป็นฤดูฝนอาจจะบ่ได้หดเนาะพี่เนาะ
แม่นครับบ่ได้ใส่
ถ้าเป็นฤดูแล้ง ฤดูที่บ่มีน้ำเฮาได้สูบเข้าบ่อยบ่พี่
ก็ผมสิสูบเดือนหนึ่งก็เทื่อหนึ่งครับ
เดือนหนึงเทื่อนึง
ครับผมสูบไว้ให้มัน พื้นมันซุ่มไว้ให้มันน้ำมันแช่ไว้
โอ
พักหนึงมัน้ก็ยุบของมันเองเดี๋ยวมันก็เขาก็ใส่ปุ๋ยไว้นำ
ครับ
แล้วเขาก็เริ่มตัด
โอ้
เป็นนาไปเรื่อยเขาก็เอาควายเอาปุ๋ยคอกลงไปนำ
แสดงว่า ให้น้ำเดือนละครั้ง
แม่นครับผมให้จังซั่น
ครับ ให้เต็มที่ไปเลยนะครับเนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็พร้อม ฝุ่นปุ๋ยเขาจะเป็นว่าต้องปล่อยน้ำเขาก่อนบ่พี่หรือว่าเขาให้ตามหลังการให้น้ำครับพี่
ก็ ให้ก้อนก็ได้ให้หลังก็ได้ครับ
บ่ได้เน้นเนาะพี่เนาะ
บ่เน้นครับ
แบบง่ายเลยนะครับเนาะ
ครับผมอันนี้ผมก็เฮ็ดแบบง่ายๆ
ครับ
มันก็บางเที่ยมันก็มีเวลาบางเที่ยก็มีเวลานะครับ
ครับ รอบนี้งัวเฮามีจักตัวพี่
มีอยู่4ครับ
สี่แปลงที่ตัดออกไปนี่พี่น้องเห็นเป็นเตียนนี่นะครับซ้ำนี่ เลี้ยงงัวเฮา ได้ประมาณจักมือครับพี่
นี่ครับมือที่สองนี่ครับ
มือที่สอง
ครับผม มือว่านกับเที่ยวนี่ มือนี่กับอีกใส่กับเที่ยวนี่กับผมไม่กินมือละสองเวลานะครับ
มือละสองเวลาเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ตัดเพิ่นตัดอยู่สองมือนะพี่น้อง
ครับ
ทิวนี่แบ่งครึ่งนะครับเนาะ
ครับ
ทิวนี่แล้วก็มาทิวนี่ พอดีห้องยาที่นี่ที่พี่ตุ้ยพบเนาะครับเนาะมีอย่างแน่ครับพี่
มันก็สารอาหารมันก็หลายนะครับโปรตีนมันหลาย
ครับ
บาดนี้งัวเฮามันกินแล้วมันก็ขึ้นสวงไว้ เต็มไว้นะครับครับผมมันก็ทน สภาพความแรงกับน้ำขัง
โอ
น้ำขังปีไก่นี่ก็ท่วมนะครับท่วมแล้วแต่มันก็บ่ตายมันก็
้ ครับ
พอน้ำมันลดมันก็กลับขึ้นมาเขาก็ได้ตัดได้ให้งัวให้ได้คือเก่า
โอ้ครับแม่น้ำที่
พอดีของมัน
ขัง ในแปลงหญ้าก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับแปลงนี้จักปีละพี่
นี่ผมก็จะปลูกปีที่สองครับ
ปีที่สองนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นเข่านะครับบ่แม่นหน้าบ่แม่นอันนี้เป็นเข่าครับเป็นเข่าวานเพิ่น
เป็นหญ้าอยู่ครับ
แต่ก่อนพื้นที่ของพี่มันจะต่ำลุ่มประมาณนี้เห็นบ่ครับ
ประมาณกันได้ครับ ผมถมขึ้นมานี่ก็60รถ
ครับ
ถมจากหันมานี่60รถ
ฉะนั้นผู้ที่ จะปลูกก็ต้อง วางแผนจังซี่ให้ดีนำเนาะครับเนาะ
แม่นครับวางแผนให้ดีนำ
ครับ ครับ เพราะว่าถ้าพ่วงมาว่าแม่นว่าเพิ่นสิทนน้ำแต่ว่าคันน้ำขังจังซี่การเก็บเกี่ยวผลผลิตเฮามันก็จะยากอยู่นะครับ
แม่นครับมันก็ใส่มันก็สิใส่บ่ได้นะ
มันยากเพราะว่าจะลุยน้ำไปเกี่ยว
ครับผม
ก็ยากแน่อยู่
ก็ยากแน่อยู่ครับ
ครับสำหรับอยู่นี่ของพี่ใส่เป็นเชี่ยวหรือเป็นเครื่องครับผม
เป็นเครื่องตัดครับ
เป็นเครื่อง
ครับผม
ดีของเพิ่นอยู่ครับรอบซ้ำนี่กำลังดีจักมือครับพี่นี่
นี่บ่ครับ
ครับ
พวกนี้นี่ได้อาทิตย์หนึ่งครับได้อาทิตย์ครึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ครึ่ง
ครับผมตัดไป
อาทิตย์ครึ่งก็สิประมาณ10กว่ามื้อนะครับเนาะ
มันก็เริ่มขึ้นมา ครับผมแต่ว่าวันนี้พระท่านในวานปุ๋ยด้วยนะครับ ผมได้เอาปุ๋ยคอกกับบ่ได้เอาใส่จะรอบก้อนแล้วนะครับ
ครับผมนี่แหละโปรตีนกำลังพอดีครับ
ครับ
<laughs> หญ้าซ้ำนี่นะครับ
ถ้าคุณก็อยากแก้เนี่ยแล้ว
เพราะว่ามันหมุนเวียนเกี่ยวต่อไปเฮาเกี่ยว
บ่ท่าน ครับผม
ล็อกนี่ออก
ครับผม
จะเกี่ยวล็อกพุ่นเฮาก็ดูแลฟังนี่
ครับผม
หมุนเวียนกลับมาเกี่ยวอยังซี่นะพี่เนาะ
ครับผม
พี่ตุ้ยเกี่ยวผมเบิ่งจักหน่อยได้บ่ครับ
ได้ครับ
แสดงว่าพื้นที่บางนี้พี่ตุ้ยแต่ก่อนเฮ็ดนาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เขาก็เลยคิดหาวิธีลดต้นทุนในการเลี้ยง
ครับผม
ว่าเฮามาแบ่งมาเลยเนาะครับเขาเรียกว่าแบ่งมาเป็นเฮ็ด ปลูกหญ้าเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นหญ้าแพงโกล่าครับตัดเพิ่นใส่เครื่องนะครับตัวนี้ก็หญ้าที่นี่ใส่เครื่องได้ครับ
นี่ครับ ใส่เกี้ยวนี่บ่ทนดอก
<laughs> ง่ายๆครับผม แบบนี้ครับผู้ปลูกหญ้าที่จะได้คือได้ความ สะดวกสบายขึ้นเนี่ยคือสามารถใช้เครื่องเกี่ยวได้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมก็เร็วต่อผู้เลี้ยงนำนะครับ
ครับ
และชนิดที่ผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือขึ้นได้หนาเนาะพี่ตุ้ยเนาะ
ครับผม
เพิ่นขึ้นได้หนาครับ เกี่ยวหน่อยๆได้หลายเดี๋ยวเลยครับนี่
ครับ
เห็นหน่อย
นี่ก็ได้ เต็มล้อเลยนะครับจากนี้ว่านี่
ๆ
ได้เต็มล้อ
ก็พอดีมือเนาะครับเนาะ
พอดีมือ
พอดีมือ
ครับผม
ครับ หลักๆคือพวกต้องคอยให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเคมีเพิ่นตามเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ครับ พี่ให้เกี่ยวอองซี่ พี่เว้นไปโดนบ่จังให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเพิ่นครับแปลงที่เกี่ยว
แล้วจะสะดวกครับแต่ธรรมดาก็คือเอาออกแล้วก็ใส่เลยก็แห้งดีครับ
ก็ดีเนาะครับเนาะ
ครับผมมันสิได้ขึ้นไว
ขานเฮาอยากเร่งเนาะ
ครับผม
ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ตุ้ยหลายๆที่แบ่งปันข้อมูลดีๆเพื่อพี่น้องสนใจในหญ้าชนิดนี้อยู่ว่าปลูกแล้วมันมีข้อดีจังไดเนาะพี่เนาะก็บ่หลายครับนี่ซ้ำนี่นะครับเลี้ยงงัวรอบละ 4-5 ตัวได้
ครับผม
ท่านกินเนาะพี่เนาะรอบนี้ครับผม
ท่านครับ
มื้อนี้ผมกับพี่ตุ้ยลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม